สบายดีพี่น้องสบายดีสุผู้สุคนสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เอ้ยสบายดีเด้อ ลักถ่ายก่อนเด้อ ลักถ่ายลักถ่ายยูทูบเบอร์ก่อนเด้อ <laughs> สลบสไลด์แล้วหนึ่ง
สไลด์แล้วหนึ่ง
วันนี้พากันอันออกมานะพี่น้อง
มารอรถแห่
ฮะ
สิมารอรถแห่
รอรถแห่โอ้มีรถแห่ งานยังจะว่ามีรถแห่
จัดเต็ม
สงสัยอำมาลา
<laughs>
ป้าแสดงว่าอำมาลานี่มีข่าวดีด้วยสนะ
เพิ่นมาฉลองเพิ่นคือออกมาจาก
เออ สลองอัน เขาเอิ้นหยังเกาะ
สลองจะเอาผัวเป็นไง
เออว่าโอ้คือสิมาได้ห่างกะซึกมื้อวานมื้อซืนนี่สิได้ผัวแหละ
เดียวกันสลองกัน ไปสัมภาษณ์เจ้าภาพ
เฮ้ยตัวบ่เปลี่ยนชุดบ่เฮ้ยร้อยเทื่อเอาได้ใส่สัง พากันมาอันตั้งหลักฐาพี่น้องเพราะว่าอัน มีงานผาป่าในบ้านน้อยสุขตังตูนเนาะทางอันพ่อบ้าน ทางอันพ่อบ้านทางเฮียวอนเจ้าของโรงงานเจ๊คำเพิ่นจัดงานผาป่า เพิ่นเลยว่าให้มาถ่ายอยู่นี้มาลิงลงไปส่งน้ำแข็งอิหยังแล้วแล้วมา อำมาลา เจ้ามีงานอิหยังจังหวัดจ้างรถห้องรถแห่มาน่ะ
ซื้อออกมาจะมีงานตรงงานแต่ง
เอา <laughs> ว้าวไป เอาแม่นแท้บอกเขาว่าพูดไปสัมผัสเจ้าของงานเผื่อ ซื้อออกมาเผื่อว่าให้มัน
มีรถแห่พี่น้องไม่แห่ผับป้าเขาเจ้าจะเริ่ม เริ่มแต่เงื่อนนางไปตอนแรกเขาเจ้าผ่าอยู่บ้านมันไกล
เอาเพื่อสีโค้งออกมาแต่โรงงานเนาะ
แต่ว่าขนาดนี้ไปหอดยังกว่าไก่ดีนะ
เอาเครื่องต่อเครื่อง ประมาณลักลักหนึ่งได้บ่
ถ่ายอยู่บ้านแมนจากจากนี่ไปก็ประมาณลักหนึ่งจากนี่ไปบ้านประมาณลักหนึ่ง
กิโลหนึ่ง แมน
ลักหนึ่ง
ประมาณกิโลหนึ่ง
เขาเจ้าพอบ้านเขาเจ้าเริ่มมาขอพื้นที่ตรงนี้แล้วจากนี้ไปเลย
มาแบบตั้งรักอยู่นี้ชุมนุมอยู่นี่แล้วก็ไป
อันนี้ก็ ก็พอดีอยู่มั้งประมาณชั่วโมงหนึ่งฮอด
อืม
ยั่วๆไปนะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
สองจ้ะ สองชั่วโมง
ก็บริเตียแม่น
แห่ผ้าป่า
อยู่ในนี่นั่นกินนี่
อ้าวเฮาก็เฮาก็มา
นะก็ยังฉันนั่นนะบ่ได้ยังกินเบียร์บ่ได้กินบ่ได้ เอาเบียร์
แต่ว่าได้ยินเจ้าภาพว่าเบียร์ฟรีบ่ <laughs> บ่แม่นสิเอาเบียร์ขึ้นมาให้บ่ นี่ได้เขาเจ้าว่าเบียร์ฟรีว่าซั่น สงสัยสิลดเบียร์กับลดน้ำแข็งน้ำหลังอยู่
มันคือแบบฉาด
<laughs> มันเป็นได้
เตียมาไว้ค่ะเขานี่เป็นแช่เย็น
เอาก็ได้ยินเขาว่ามึงหนึ่งนี่ ยินอรวยว่ามึงหนึ่งนี่จักแม่นบ่แม่น เขาอรวยอวอนว่ามึงหนึ่งเขามีเบียร์ฟรีเพราะวันวอนว่า
หลายภาคส่วนเนาะ
อืม
ไปเบิ่งเขาประกาศนะแต่กี้นี่ก็ลงไปร่วมร่วมงานกับเขาเจ้าก็เป็นประธานนำเขาเจ้าก็หลายภาคส่วนเงินค่อนข้างจะได้หลาย
เงินน่ะ เงินน่ะนะสิได้หลายกว่ารอบก่อนอยู่เฮ็ดรอบ
ได้หลายแสน
หะ
อันนี้เขามอบคนละสองหมื่นสามหมื่น
ห้าแสน
น่าจะได้หลายแสนอยู่
อ๋อ น่าสิได้หลายแสน เอ้า คราวก่อนก็ได้เท่าใดเนาะ ได้หลายอยู่เดะ คราวก่อนก็ได้หลายหมื่นอยู่ บัดนี้ก็น่าสิได้หลายแสน
แต่เส้นทางสร้างก็จะสองแสนแปด
อืม สองแสนแปด
นั่นนะ
ของว่าผ้าป่าเนาะ ทางคนอื่นก็ห้าร้อยพัน
แม่น รวมอันนี้เส้นทางรวมใช่ป่ะล่ะกะรวมรวมสองเมืองนะพี่น้องเมืองไชยภูทองกับเมืองสองคอนเนาะเมืองสองคอนเฮ็ดไปสู่เมืองไชยภูทองเสียว่าล่ะก็อำเภอนะพี่น้องอำเภอ
คนรวย แม่น เป็นเมือง
อำเภอเมืองสองคอนกับเมืองไชยภูทอง
แม่น เมืองกับเมือง สองเมืองจับมือกันเฮ็ดเส้นทางลัดไป แต่ว่าบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อเดะ ไปหาเจ้าก็ข้อยก็ลงทางนาหว้า ข้อยบ่ได้ทันได้ไปทางนี้ เออ
ใกล้บ่บ่ฮอดสิบนาทีหกนาทีฮอด
ใกล้บ่ อันนี้
ฮอดถึงละพาดเออ
เออ เพราะว่า เพราะว่าไปทางนี้น่ะมัน มัน มันผ่านป่าหลายก็เลยบ่กล้าไปหั้นเดะ บ่กล้าไป
เปลี่ยนแปลนนะ
คันเป็นกลางวันน่ะกล้าไปอยู่ คันเป็นสีค่ำค่ำน่ะก็บ่กล้า
แต่กลางคืนก็บ่กล้า
แม่น เพราะมันมีแต่ป่า ก็เลยพาหลิงหลิงออกมา มาส่งอะนะ มาส่งสายสาก แล้วก็มาขออ้อยนำเจ้บลาเมือปลูกอ้อยน้ำ อ้อยปั้นน้ำ
บ่ตัดเอาอีกข้างหน้า
โอ๊ย นั่นก็พอแล้ว
ของกูแบกมาทำมีได้ทำมีได้
เออ คันมันบ่ติดน่ะสิออกมาขอใหม่ดอก เพราะว่าสิเมือแล้วสิมาปลูกในสวนหั้นเดะ
เออคันปลูกโคตรหน้ามันมันเกิดอยู่มันจะเกิดอยู่
อืม เพราะว่าสิปลูกในสวนน่ะ
พอเคยปลูกเคยปลูกนะบ่ปลูกแล้วนะปลูกเดือนเขาเดือนหกก็เดือนหกก็ฝนตกนะ
แม่น รดอยู่ มัน เพราะว่ามันใกล้น้ำแล้วก็รดสิเนี่ย
ที่จริงในอ้อยยามนี่แหละมันเกิดนั่น
อืม
ช่วงเขาตัดแล้วมันเกิดใหม่นั่น
แม่น
อืม
เพราะว่าสิ เพราะว่ารด รดหน่อไม้ รดหยังก็รดเลย อั่น พร้อมกันเลยหั้นเดะ ว่าสิมาปลูก
เขาก็ตัดมันก็ตัดเป็นบ้องเป็นบ้อง
อืม
ที่จริงมึงยามมันออกเขาอบก่อน
อ้าว แม่นบ่
อบใส่กระถางใส่กระนี่แล้วก็ปิดฝา
อ๋อให้มันแตกนอก
ชุบน้ำมัน เออ
หน่อซะก่อน
ให้มันออกก็แตกนะมันเกิดแบบว่าเกิด
แบบว่าให้มัน ให้มันชุ่มแล้วให้หน่อมันแตกแล้วจั่งไปปลูกมันจั่งติดง่าย ป๊าด ว่าลมแรงแท้อันนี้น่ะ โอ้ สลบสไลแล้วทั้ง
คือสิมากเนาะสุดนี่นะเห็นยามใดก็ใส่ยามนั้น
เอ้าฟังดูเขาถามว่าไผซื้อให้ ตอบว่าแนวใดเกาะ
แม่บอล
<laughs> ตอบใหม่ ตอบใหม่ มาตอบใหม่ นี่ ไผซื้อให้เกาะ
แม่ยัง
ไผซื้อให้
แม่บอล
<laughs>
เปลี่ยนใหม่เนี่ย
อ๋อ
แม่อำมาลาลูก ว่าไหม แม่อำมาลา
แม่อำลาคือให้
เออ มันเว้ายาก อำมาลา อำมาลา <laughs> แม่บอนใครแน่
เอาได้เอาได้
แม่บอนโลด <laughs> เดี๋ยวก็ท่าบัดนี้ท่า อั่น ชมบรรยากาศรถแห่พี่น้อง ก็พู้นแหละ ช่วงบ่ายบ่ายพู้นแหละ นี้ก็จะเที่ยง
มามาไป
เปลี่ยนแผนอีกแล้วพี่น้องแห่แล้วแล้วมีแต่สิเอาขึ้นมา เอารถแห่ขึ้นมาเปิดให้มันหมดชั่วโมงแล้วก็สิเมื่อสุเพิ่นก็ได้สิมาเปิดอยู่เฮือนอำมาลา ลอยลอยออกมาแม่ลูกรถมาแล้วนะ โอ้เปิดมาแล้วเทิมๆ ลอยไปเต้นดูลูกไปเต้นดู ตอนแรกว่าสิพากันลงแห่
เลี้ยวซ้ายเด้อเลี้ยวซ้ายเด้อ
มาแล้วมาแล้ว <laughs> เต้นตารถแห่พี่น้อง เออมานี่ เฮ้ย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 
ขอบใจเจ้าภาพกันแล้วกันเด้อ
นายบ้านเพิ่นมาแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิถ่ายลิปซิงเพลงของเสี่ยวอนเพิ่นเนาะ เมียมักตี้ โอ้ลิงลิง ลิงลิง
อยู่กินกันมา หลายปีบ่เป็นจังสี แต่ก่อนคนหูผู้ดี มามื้อนี้เมียคอยเปลี่ยนไป บ่หัวสาลูกบ่สนนำผัวหาแรงหางาน ตั้งกลุ่มนัดหมู่เอาไว้คันเพิ่นได้ไป
เอาพ่อพ่อ
จนว่าลืมทางมา ตอนเช้า ถ้ากินข้าวห่วมพาพร้อมกับเมียแพงโพดแท่นอสั่งเป็นไห้แท่นอแก้มแดงสุนเศร้าแรงหัวสอมทางก็บ่เห็นมา เงินทองหายงามงอนบ่เคยขาดใจ คันเลิกได้ละคือคำไอ้ว่าคันเลิกได้ละคือคำไอ้ว่าไอ้สิหาละของแพงให้น้อง ให้น้องก็เตรียมไว้สู่อัน ตึกแปดสั้นหรือว่ารถคันงามไอ้สิหาให้นางไอ้สู่อันเด้อน้อง สู่อัน คุณเด้อน้อง คุณเด้อน้อง เออเออเออ คุณเนาะเออขอบมาขอบใจอีดี ผ่านผ่าน
เตียลงสารวัตรเตียลง เตียลงแล้วคือทางหงอินน้ำเตียให้งามให้มาตับกับดินเตียให้งามให้มาตับกับดิน ลงขึ้นสารวันลงขึ้น ลงขึ้นแล้วก็ขอเชิญพอต่อเชิญแม่เชิญพอเข้ามาหัวน้ำกันสารวันเออ ก็จังว่าจบน้อละแม่นคือน้อง จังว่างามน้อละแม่นคือน้องเอาของไผ่น้องนั้นมาประลองเจอพ่อแม่แล้วของเฮานี่ปันไว้คืนนั้นละบ่ได้นอนโอ้ยอันละนาโอ้ยนานวลนี่นา ละนาชินานวลนี่เอ่ยเรากินแกงกบสองมือน้องโจโกเรากินแกงเกียดสองมือเหยียดมือนี่ให้สาวหนุ่มทรงอิงสีหันของคนตนสาวหนุ่มเสื้ออิงสีหันลงบนตนให้อ่อนอ่อนอ่อนตนให้โอนตนโอนตนอยากสองมือสูงไปจูบเดอยากสองมือสูงไปอยู่เด